ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูอาหารไข่เจียวหมูสับค่ะ ส่วนผสมมีไข่ไก่ น้ำมันพืช หมูสับ ต้นหอม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ ตอกไข่นะคะ แล้วก็หมูสับ ปรุงรสหมูสับด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสไข่ไก่ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่หอมซอยค่ะ ไฟแล้วเทน้ำมันใส่นะ รอให้น้ำมันเดือดค่ะ ค่ะสำหรับไข่เจียวหมูสับก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่กันนะคะ ส่วนผสมมีมะเขือเปราะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าหั่น ใบโหระพา แล้วก็เครื่องปรุงรสแกงเขียวหวานสูตรสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสแกงเขียวหวาน สูตรสำเร็จรูปลงไปนะคะ เทลงหมดเลยบอก คนค่ะ จะบอกใส่ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ก็มาหั่นมะเขือนะคะ หั่นเป็นสี่ท่อน ใส่มะเขือลงไป รอให้เดือดสักครู่นะคะ ต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ พอมะเขือเริ่มสุกก็ใส่พริกลงไป โหระพาลงไป แล้วก็คน แล้วค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อไก่ น่าทานไหมคะ?